รวมผลไม้ที่สามารถช่วยเคลือบกระเพาะอาหารได้ มีประโยชน์มากกับคนที่พยายามและกำลังลดความอ้วน สวัสดีครับ การลดความอ้วนปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่คุณต้องเข้าใจหลักการในการดูแลสุขภาพด้วยการเคลือบกระเพาะอาหารด้วยผลไม้ครับ ซึ่งวันนี้พืชผักผลไม้ที่เรามาแนะนำจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมคุณได้ และสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยครับ 1 ครับ กล้วย กล้วยนั้นสามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ เคลือบกระเพาะอาหาร และสามารถช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายทำให้คุณทำงานหรือออกกำลังกายได้สบายตัวมากยิ่งขึ้น 2. มะละกอครับ มะละกอก็มีฤทธิ์ใกล้เคียงกันกับกล้วย แต่ว่ามีกากใยอาหารที่สูงกว่า และยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ พร้อมทั้งฆ่าเชื้อโรคในร่างกายได้อีกด้วย เมื่อรับประทานเป็นประจำถือได้ว่ามีประโยชน์มากครับ 3. แอปเปิล แอปเปิลถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีครับในการลดน้ำหนัก เพียงแค่รับประทานแอปเปิลวันละหนึ่งผล จะสามารถช่วยให้ร่างกายนั้นดูดซึมสารอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังมีประโยชน์ในการช่วยย่อย และทำให้กระเพาะอาหารคุณนั้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถช่วยดูดซึมสารอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินในกระเพาะอาหารได้อีกด้วยครับ 4 ครับ แคนตาลูป แคนตาลูปเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีสารอาหารที่สูงมาก โดยเฉพาะส่วนผลของมัน ผลไม้แคนตาลูปนั้นมีประโยชน์ในการบรรเทาอาการกระเพาะอาหารอักเสบ และสามารถช่วยฟื้นฟูแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย เมื่อรับประทานเป็นประจำ และนอกจากนี้ในแคนตาลูปยังมีวิตามินซีที่ไม่น้อย สามารถช่วยลดการติดเชื้อในกระเพาะอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม 5. ฝรั่งครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าฝรั่งนั้นจะเป็นผลไม้ที่สามารถช่วยดูแลกระเพาะอาหารได้สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร ขอแนะนำให้รับประทานฝรั่งเป็นประจำครับ มันมีวิตามินซีที่สูงมาก สามารถช่วยดูแลร่างกายของเราโดยรวมได้ โดยเฉพาะทางด้านกระเพาะอาหาร ซึ่งสามารถช่วยลดอาการอักเสบของแผลในกระเพาะอาหาร และสามารถช่วยบรรเทาปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ และการขับถ่ายได้อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นคุณควรรับประทานเป็นประจำนะครับ และอย่างที่ 6 อย่างสุดท้ายครับ มะขามป้อม มะขามป้อมนั้นถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก สูงกว่าผลไม้ปกติถึง 10 เท่า ซึ่งมีประโยชน์มากครับในการช่วย